หนิง ปณิตาชื่นใจได้กำลังใจจากกระแตเพื่อนรัก กำลังใจจากเพื่อนรัก หลังจากที่นางร้ายและผู้จัดละครหนิง ปณิตา ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริง กำลังอยู่ในช่วงปรับแก้ โดยแฟนคลับและคนบันเทิงต่างก็พากันส่งกำลังใจให้หนิง ปณิตากันรัวๆ เช่นเดียวกันกับเพื่อนซี้สุดเลิฟอย่างกระแต ศุภักษรก็ได้ออกมาใช้พื้นที่ในอินสตาแกรมส่งกำลังใจให้กับเพื่อนรักเช่นเดียวกัน โดยกระแตเผยภาพคู่กับหนิงและน้องนิรินทร์พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆว่ารักนะ พร้อมกับแท็กถึงหนิงและน้องนิรินทร์ซึ่งทางด้านของหนิง ปณิตาก็ได้ออกมาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวด้วยว่าชื่นใจ